ไล่
สวัสดีครับ ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับ เป็นผลการตรวจสอบพระสมเด็จเจ้าคุณนอ และพระสมเด็จสายห้างนะครับ เดี๋ยวใหญ่จะพิสูจน์กันนะครับว่า สมเด็จเจ้าคุณนอกับสมเด็จสายห้างที่เล่นกันเป็นเนื้ออะไรกันได้ครับ
ส่วนใหญ่เราจะใส่
วันนี้
ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
ใหญ่ชินบัญชรเตรียมพระมาตรวจสอบไว้
ผมมีแล้วผมมีแล้ว เป็นเพียงแต่ว่าจะเอาตัวนี้สักหน่อย
เป็นถาดๆอย่างนี้เลยนะครับ ตรวจสอบกับพระพิสูจน์นะครับ
ไม่มาที่เอาเอามาสักสองสามใบ
เพื่อความสบายใจของเอฟ
สองสามใบ
ซี นะครับ พี่วิสูตรก็จะ มาตรวจสอบพระให้ทุกที่นะครับ ที่อยากจะเชิญไปนะครับ แต่ขอความร่วมมือนิดนึงครับ ให้เตรียมพระไว้สักร้อยองค์นะครับ องค์ละร้อยนะครับ ถึงคุ้มค่ากับการเดินทางไปตรวจนะครับ แต่ถ้าองค์ละตรวจสองสามองค์นะครับ ให้รองานประกวดพระ หลายงานนะครับ ที่พิสูจน์พี่วิสูตรจะไปให้ความร่วมมือตรวจ องค์ละหนึ่งร้อยบาท โดยเฉพาะงานของใหญ่ชินบัญชรนี่ จะใช้บริการของพี่วิสูตรพี่วิสูตรบอกว่าจริงๆแล้วต้นทุนมันแพงกว่านี้นะครับ เพราะว่าเครื่องตัวเป็นล้าน แต่เพื่อเผยแพร่ความรู้ให้คนเข้าถึงเทคโนโลยีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับพี่วิสูตรกันนะครับ นับจากนี้เป็นต้นไปนะครับ พระของใหญ่ชินบัญชรทุกองค์ ใหญ่ชินบัญชรกล้าบอกเลยว่าต้องผ่านเครื่องพี่วิสูตร ยังไงครับพี่ใหญ่
<coughs> ต้องอ่า ผมจะพูดกลางๆนะครับ จะไม่บอกว่าใครดีไม่ดีนะครับเพราะว่า
อ่า ดีทุกที่แต่ดีไม่เหมือนกัน
วิธีการเหมือนกัน แต่เครื่องแตกต่างกันระหว่างสมมติคุณมาจากประเทศจีนหรือญี่ปุ่นก็แล้วแต่
ครับ
นะหรืออเมริกานะครับ คุณก็ไปดูว่าอ่าสิ่งไหนที่ตอบโจทย์คุณได้ดีที่สุดนะครับ ย้ำว่าทุกเครื่องตรวจดีหมด แต่ คนตรวจต้องมีความรู้นะครับ ไม่ใช่ว่าเอาเด็กประถม มาสอนมันไม่ได้ หรือคุณจะเอาด็อกเตอร์มาสอนก็ไม่ได้ ถ้าคุณไม่เรียนรู้เครื่อง
มีความ ไม่ไม่มีความรู้เฉพาะทาง
อ่าเพราะฉะนั้นความรู้เนี่ยมันเป็นเฉพาะคนไม่ใช่ทุกคนจะเป็นได้อย่างสอนผมผมเป็นได้ ระหว่างทฤษฎีกับปฏิบัติมันมีความแตกต่างกัน
ครับ
นะครับ เราพูดเป็นกลางก็คือณปัจจุบันเครื่องอเมริกาถือว่าสุดยอดที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นการเหมือนว่าไงอ่า วงการพระเนี่ยจะได้เปลี่ยนแปลงนะครับ ในลักษณะว่าถ้ามีเครื่องสแกนที่เหนือกว่า แล้วมีระบบที่ดีกว่า นะครับ สมัยก่อนเราต้องผ่านเครื่องสแกน Opensense นะครับ ปัจจุบันนะครับไอ้เครื่องสแกนตรงนี้ได้ข่าวว่าเป็นของจีน ก็ไม่มันไม่ได้ตอบโจทย์มันยังไม่เสถียร
อ่า
นะมันยังไม่ตอบว่าดีที่สุดนะครับ แต่ตอนเนี้ยมันมีระบบเรื่องของ เอ ไอ เข้ามามีบทบาท เอ ไอ มันจะตอบทุกคำถามที่เราอยากรู้แต่เพียง
ต้องถามถามให้เป็นเรื่องเป็นราวหน่อยนะครับ
ใช่ต้องถามให้ตรงประเด็นนะครับ ถ้าคุณถามถูกประเด็นมันก็จะตอบตรงประเด็นอ่าพระจะถึงไม่ถึงมันอยู่ที่เราใช้คำสั่งนั้น ถ้าคำสั่งนั้นถูกต้อง ความเสถียรนะครับ มันจะเท่ากัน
เอาวิเป็นใหญ่พี่ใหญ่เอาอะไรมาตรวจ
อ่าอย่างล่าสุด
คลิปนี้คลิปนี้คลิปนี้
อ่ะ วันนี้นะครับ ผมก็มีความตั้งใจว่า ผมอยากจะรู้ว่าอ่าสมเด็จเจ้าคุณนอสมัยก่อนเป็นเนื้อผง วันนี้ผมเอาผงกับผงมาเจอกัน
อ่า
นะครับ ผงระหว่างเจ้าคุณนอนะครับ ก็ถ้าไล่เรียงกันก็ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ปี
ครับ
นะครับ อายุของท่านนะอ่า
ครับ
เราก็เอามาดูธาตุตารางธาตุแล้วตารางธาตุเนี่ยมันก็บอกชัดเจนแล้วว่ามันน้อยกว่าสมเด็จวัดระฆังแน่นอน
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นนะก็คือเนี่ยอย่างเงี้ยเอาธาตุสองธาตุมาเทียบกันเลยนะครับ มันมันไม่เสถียรกันอยู่แล้ว เพราะว่าอายุไงอายุระหว่าง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีนะครับ
เอ๊ะเราเราฟังใหญ่พร่ำเพ้อไม่ได้
เนี่ยคือบางทีเนี่ย
ผมผมผมพี่ใหญ่ผมผมเบื่อผมเบื่อพี่ใหญ่พร่ำแล้ว
มันต้อง เอาหลักฐานมาคุยกัน
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะเอา เอ ไอ ช่วยตรวจ
ใช่
ว่าที่ใหญ่ชินบัญชรพูดเนี่ยเจ้าคุณนอกับนี่เดี๋ยวเดี๋ยวใหญ่ชินบัญชรอาจจะมีความมีมีข้อมูลน้อย
อ่าเพราะเดี๋ยวนี้
แล้วเราก็ถามถามผู้ช่วย
คือคุณต้องไปไปโหลดแอปมาด้วยนะ
อ่า
เพราะว่าเวลาคุณถ่ายรูปออกไป คุณสแกนอะไรลงไปแล้ว มันจะตอบไม่ใช่ว่าคุณไปพิมพ์มั่วๆมันไม่มานะ มันต้องมีแอปตัวนี้
พี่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 วิสุทธิ์ทำไมเราต้องใช้สามแอปในการตรวจสอบเลยอันนี้นะครับ
คือ โทรศัพท์บางรุ่นเป็นซัมซุงที่เราใช้กันอยู่ก็เราก็ใช้เอ่อเราก็ใช้ DeepSeek นะฮะแต่ว่า
ถ้าซัมซุงใช้ DeepSeek
ฮะถ้าเป็นเอ่อไอตัว Apple ก็ใช้ ChatGPT คือของสหรัฐ
ครับ
เพราะว่ามันไม่ถูกกันครับสองสองแอปนี้ไม่ถูกกัน คุณจะไปพูดภาษาจีนจาก ChatGPT มันไม่ยอม
มา
ไอ้ DeepSeek ก็ไม่ยอมเหมือนกันครับ
ตรวจ ธาตุ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า
พระสมเด็จเจ้าคุณนอ
เราก็มีหลายอันให้เลือกเพราะฉะนั้นท่านโทรศัพท์แบบไหนท่านก็ใช้เลือกแอปที่ตรงกับโทรศัพท์ท่าน
อ่า เราเราให้ไปทั้งสามแอปเลย
นะฮะเราเรามีทั้งสามแอปให้เลือกเลยครับ
ตรวจ
อ่ะนี่นะครับพี่ใหญ่กำลังทำอะไรอยู่
ก็คือเราเข้าไปที่แอป แล้วก็ใช้คำสั่งเสียงนะครับ
อ่ะ
เพื่อที่เราจะอยากรู้ว่า
โอ้นี่ก่อนเลย
อ่ะ
ตรวจธาตุพระสมเด็จอ่า
อะไร
นะก็ทีนี้เราก็จะเข้าไปดูว่ามันจะประเมินผลว่ายังไง
มันจะตอบได้เรื่องมากกว่าใหญ่ชินบัญชรไหม
อ่า ปั๊บมันก็จะขึ้นมามีซิลิคอนมาแล้วครับเอออ่ากำมะถันอะไรอย่างเงี้ยก็คือธาตุ
อ่ะ
กล้องกล้องพี่ไตรเทพจะไม่เห็น
ในนี้ อ่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผม
อ่านี่แล้วก็คือก็จะเห็นชัดเจนแล้ว
อ่าไม่เป็นไรครับพี่ใหญ่อ่าเดี๋ยวเราจะให้พี่ใหญ่อ่านให้ฟัง
อ่าก็คร่าวๆคร่าวๆว่า
ดูดูสรุปดู
ก็เข้า
มีอะไรนะครับเนี่ยมันก็จะสรุปมาอย่างนี้ปุ๊บมันก็จะขึ้นว่าพระสมเด็จองค์นี้น่าจะทำมาจากวัสดุหลักคือปูนขาวหรือเปลือกหอยนะนี่ก็ก็ชัดเจนแล้วว่ามีกำมะถันมีทรายหรือแร่ซิลิคอนนะครับอันนี้คือบทสรุปเห็นไหม
สรุป
อ่า
ธาตุเขาจะแตกต่างกัน
อ่า
ก็คือโดยรวมก็อยู่ในในยุคนั้นจริงๆ
จะ อันนี้เจ้าคุณหนอ
เจ้าคุณนอ ธาตุเขาจะน้อยกว่าจริงๆ
อ่ะเดี๋ยวเราจะตรวจอ่ะไหนอ่านเจ้าคุณนอให้จบเลย
เดี๋ยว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 ไม่ไม่ใช่ฮะตะกี้พูดถึงสมเด็จวัดระฆังนะ
อ่าอันนี้ผมผมยิงตัวนี้เอาตัวนี้ขึ้นมาก่อน
ไม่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 ตะกี้ที่ตอนบอกไปฮะคุณต้องบอกใหม่ว่าเป็นสมเด็จเป็นของเจ้าคุณน้องไม่ไม่ตะกี้รูปรูปนี้
ใช่ใช่อันนี้อันนี้ตอบว่าเจ้าคุณนอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตะกี้ไม่ได้บอกเจ้าคุณน้อง
พี่ไม่ได้พี่ถาม
ตรวจพระสมเด็จเจ้าคุณนอ
ปีอ๋อโอเคโอเค
อ่าอันนี้คืออ่าอ่านตามนี้
ปีปีเท่าไหร่หนึ่งเจ็ดใช่ไหมฮะ
หนึ่งเจ็ด อ่า
อ่ะ
ต้องบอกว่าปีหนึ่งเจ็ดของแท้ไหม
เนี่ยอ่า
ได้โอเคฮะลองต่อหลวงพ่อสมเด็จก็ได้ฮะต่อไปพระสมเด็จ
เรา เราก็ถามว่า อ่าทีนี้เราก็จะไป อ่า จะถามว่าแท้เลยไหมนะครับก็คือสมเด็จเจ้าคุณนอ
อ่ะ
ปีหนึ่งเจ็ดแท้ไหม
อ่ะ
อ่า อ่าทีนี้เราก็ส่งปึ๊บ การตรวจสอบพระสมเด็จเจ้าคุณนอ แท้หรือไม่นั้นไม่สามารถระบุได้ผลจากธาตุ เพียง อย่างเดียว
ครับ
อ่านั่นแสดงว่าธาตุเขาน้อยจริงๆนั่นคือเนื้อผง
เออ
อันนี้อันนี้คือยัง
เดี๋ยวเราอาจจะต้องส่งรูปให้เขาดูด้วย รูปข้างหน้าและด้านหลัง
อืม
นะครับถ่ายรูปด้านหน้าด้านหลังแล้วส่งให้เขาดูนะครับ
อ่า
แต่เดี๋ยวเราลองไปพระสมเด็จเลยก็ได้ครับเพราะว่านี่คือวิธีการใช้เดี๋ยวต้องมาพูดถึงวิธีการใช้เครื่องอีกทีหนึ่งนะฮะ
อืม นี่นะครับก็เห็นไหมครับว่าพระที่อายุประมาณไม่ถึงร้อยปีเนี่ยห้าสิบปีเนี่ย
เสียงดังหน่อยเสียงหน่อย
นะครับธาตุก็จะน้อยกว่าเห็นไหมครับธาตุจะเป็นน้อยกว่าเวลาบทสรุปเขาก็จะโยนไปว่าเขาจะบอกว่าอย่างนี้ว่าสมเด็จเจ้าคนอปีหนึ่งเจ็ดเป็นพระยอดนิยมจึงมีการปลอมแปลงมากการตรวจสอบธาตุเพียงอย่างเดียว
อ่าถ้าน้อยกว่า
ไม่ใช้หลักธาตุชี้ขาดนะครับสรุปก็คือหากต้องการความมั่นใจต้องหาผู้เชี่ยวชาญตรวจ
อ่า ครับ อ่า
อ่านั่นแสดงว่าพระอายุเขาน้อยไง
อ่า
เนี่ยเราสรุปได้เลยว่าธาตุบางอย่างเนี่ยมันน้อยเพราะพระห้าสิบปีเป็นพระที่ดูเฉพาะจริงๆ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปเพิ่มเติมดูพระสมเด็จวัดระฆัง
อ่า
เอาความแตกต่างมาดูจากธาตุที่เขามีนะเราก็ไปนี่เลยเพิ่มเติม
เฮ้ยพี่พี่ใหญ่
ไปแชทใหม่นะ
อ่าครับแชทใหม่
มีมีมีโครงการที่จะตรวจทั้งวัดทั้งทั้งศูนย์ไหม
อ่าแล้วก็ไปตรงนี้ครับ
พี่ใหญ่
ก็ก็คือทุกอย่างนะครับ ผมอยากรู้ไง
อยากรู้
ตรวจ สอบธาตุพระสมเด็จวัดระฆังอายุหนึ่งร้อยห้าสิบปี แบบนะครับเราก็จะตอบนะครับก็จะตอบก็จะเหมือนว่าเราพิมพ์อะไรเข้าไปต้องพิมพ์ให้ถูกต้องเพื่อให้เขาประเมินผลออกมาให้แม่นยำ โอเคได้ได้ได้สูตรอาจารย์วิสุทธ์บอกมานะครับสอนแป๊บเดียวเป็นเก่งเลย จากคนที่ไม่ค่อยเล่นโทรศัพท์ นะครับก็จะมาโอ้โหทีนี้ธาตุมาเป็น โอ้โหเป็นพืชเลย นะมีทุกอย่างเลยครับ นะครับก็ได้ผลมาเอามาเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นข้อสรุปผลวิเคราะห์การสนับสนุนความเป็นพระสมเด็จวัดระฆังอายุหนึ่งร้อยห้าสิบปีมีองค์ประกอบทางเคมีตรงกับยุคสมัย
อ่ะ อ้าว
โดยพบวัตถุธรรมชาติเป็นหลักและไม่พบสารสังเคราะห์สมัยใหม่
เออ
อันนี้
อันนี้เป็นคำตอบที่
ผมไม่ได้เป็นคนพิมพ์นะ เขาตอบมาแล้วเป็นพระองค์นี้
เป็นละเป็น คือเป็นคำถามเป็นคำตอบที่เราอยากได้ตอนนั้น
เหมือนเหมือนที่อาจารย์บอกว่าคุณพิมพ์แล้วคุณจะรู้นี่ไงครับถ้าเราไม่พิมพ์เราจะไม่รู้เออจริง
เออ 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 พี่พี่พี่วิสุบอกว่าเฮ้ยต้องลองดูเดี๋ยวก่อนคืออันนี้พี่ถามว่าไงนะ
อย่างอาจารย์ว่าจริง ผมถามว่าตรวจสอบพระสมเด็จวัดระฆัง
อ่า
อายุหนึ่งร้อยห้าสิบปีก็คือองค์องค์นี้
อันนี้มันวิเคราะห์ว่าไง
ก็คือเป็นมันมีเรื่องของไอ้ของพวก อ่า
อายุ
อันนี้ก็คือบอกว่าผลวิเคราะห์อ่ามีความเป็นพระสมเด็จวัดระฆังหนึ่งร้อยห้าสิบปีมีองค์ประกอบทางเคมีตรงกับยุคสมัย ตรงกับยุคสมัยไง
เป็น คือ
แล้วโดยพบวัตถุธรรมชาติ นี่ไง
ไม่มีวัสดุแปลกปลอม
ไม่มีครับและไม่พบสารสังเคราะห์สมัยใหม่ มันคือโจทย์ที่เราตามหากัน
เฮ้ยพี่พิสูจน์มันจะบอกเลยว่าไม่ไม่พบสารวิเคราะห์สมัยใหม่
อ่า
แสดงว่าถ้าเป็นพระใหม่มันบอก
คือคืออย่างนี้ครับ
นี่คือข้อได้เปรียบนะครับ
มันพูดเนี่ยมันพูดเป็นองค์ไป
เออ
นะพูดเป็นองค์ไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูแล้วก็ที่จริงอ่ะเราก็ต้องอ่านทุก บรรทัดทุกตัวอักษรของมันแล้วก็
อ่า
เออ
ตีความ
เออ
เพราะเพราะพวกเนี้ยมันมันมันช่วยได้มากเราก็จะต้องตีความ
เอ้ยถ้าถ้าเจอสารสังเคราะห์ใหม่ๆนะจบเลย
จบครับ
ไม่ขัด
เสร็จ
ใครไปตรวจแล้วเจอขาสารสังเคราะห์ใหม่สังเคราะห์ใหม่ๆนะส่งมาคืนเอาองค์ใหม่ไป
คือ คือเราเคยตรวจนะครับคือผมก็ใช้พวกเนี้ยครับเพราะฉะนั้นผมได้ตรวจเยอะอะไรเยอะเพราะมันผมจะจะเข้าใจ บางครั้งอ่ะอย่างค่าบางตัวเนี่ยอย่างยูเรเนียมนี่นะ
อืม
มันขึ้นมาประมาณสี่ห้าได้ยูเรเนียมเนี่ย
อืม
บางคนไปบอกมียูเรเนียมแท้จริงไม่ใช่เลย ChatGPT เนี่ยหรือ DeepSeek เนี่ย เอ ไอ เนี่ยได้บอกเลยว่าเกิดจากนิ้วมือคุณไปจับพระสมเด็จมาก เลยเกิด ไอ้ตัวธาตุยูเรเนียมจากนิ้วมือเราเนี่ยเข้าไปอยู่ที่องค์พระ มันบอกอย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นคือของพวกนี้พวกคุณจะต้องใช้กันเยอะๆมาใช้ครับแล้วมันจะตอบปัญหาในใจของคุณได้ทุกอย่างในเรื่องพระเครื่อง อย่างน้อยอ่ะคุณจะสบายใจได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เอาข้อดีมันนะครับมีข้อดีตอนไหนตอนไหนเนี่ยคุณเอาข้อดีมาใช้ ครับมันเป็นประโยชน์กับพวกคุณผมไม่ได้อะไรละครับเพราะผมรู้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรามีของดีแล้วเราอยากให้ทุกคนน่ะได้ใช้ประโยชน์แล้วอันนี้เป็นกรรมการกลางไม่ใช่ผมผมอาจจะบายแอดก็เฮ้ย ไม่ชอบหน้าไอ้เก๊ อะไรอย่างเงี้ยตีเสียไม่ไม่ไม่ใช่อันนี้กรรมการกลางคือ ChatGPT หรือ DeepSeek หรือ Gemini ที่เป็นกรรมการกลางพวกนี้นะครับเขาลงทุนเป็นแสนล้านครับแต่ละค่ายเนี่ย นะฮะค่าย ChatGPT ลงทุนเป็นแสนล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคืออันนี้กรรมการจริงเลยหน้าตักใหญ่กว่าทุกคนในประเทศไทยเลยล่ะครับ
คือไอ้กรรมการคนนี้มันอ่านหนังสือทุกเล่ม
เขาบอก ใช่
วิเคราะห์พระของทุกคน
ใช่ครับใช่
คือมันไม่ได้มองพระของสมาคมหรือใครคนเดียวนะครับ
ไม่ได้บอกครับ
อันนี้อันนี้สากลแท้จริง
ครับ สากลแท้จริง
อันนี้เขาวิเคราะห์แบบสากลที่แท้จริง
แล้วคือคุณต้องอ่านครับ เพราะว่ามันวิเคราะห์ตั้งแต่กอไก่ยันทั้งคู่ ตั้งแต่ธาตุเบายันธาตุหนัก คือตั้งแต่แคลเซียมแมกนีเซียมแมงกานีสเอ่อฟอสฟอรัส
อันนี้ ก็พี่วิพี่วิสูตรนะครับ
เอ่อ ครับ
เป็นผู้นำคนเดียวนะครับ ที่ใช้เทคโนโลยีตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบัน แล้วก็ไล่ตามเทคโนโลยีไปเรื่อยๆ พี่วิสูตรบอกว่าโอ้ถ้ามีตัวนี้มานานนี้เราเราเป็นเราเราเราง่ายกว่าเกินเยอะเยอะเลย
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นอย่างคุณใหญ่เนี่ยได้เดินทางก้าวพร้อมกับผมไป
อ่า
แล้วคุณใหญ่ได้ก้าววันเนี้ยไม่ใช่ว่าผมไปสอนคุณใหญ่เปล่าเลย ผมไม่ได้สอนได้คุณใหญ่เลย ผมแค่เอ่อวิธีการใช้เครื่องมันคือวิธีการใช้เครื่อง แต่เรื่องพระเครื่องเรื่องอะไรคืออาจารย์เขาจริงๆก็คือ DeepSeek หรือ ChatGPT หรือ Gemini ที่เป็น เอ ไอ ใช่ไหมครับ
ครับ
เฮ้ย
เขาเป็นคนสอนเลยตะกี้เนี่ย
พี่พี่วิสุทธ์ผมชอบประเด็นว่าไม่พบสารแปลกปลอมในยุคปัจจุบัน
ครับ
อันนี้เป็นเครื่องยืนยันหนึ่งว่าพี่ใหญ่สบายใจ
นั่นก็เรียกว่ามันมันโอ้ยุคนั้นไม่มีถ้ายุคใหม่มันจะมีอะไรที่ผิดปกติไง
มันวิเคราะห์มันอวิสุทธ์มันวิเคราะห์ได้
มันตอบโจทย์ได้ดี
ถูกต้องครับ
ไอไอตัวเล็กๆน้อยๆที่เป็นสารยุคปัจจุบันในเนื้อพระเนี่ย
ถูกต้องครับคือคือคืออย่างนี้ครับ เนื่องจากว่าปืนเนี่ยมันตรวจในระดับล้านส่วน พี พี เอ็ม
เอาถือถือโมเลกุลยัง
เช่น ไม่ถึง เช่น
อนู
เช่นแค่เนี้ยแล้วแบ่งเป็นล้านส่วนมันสามารถจะตรวจสอบได้นิดเดียวมันก็ตรวจสอบได้ในล้านส่วน
อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมเคยพูดนะครับว่าแต่เดิมเมื่อโบราณน่ะ แต่เดิมเมื่อโบราณนะครับ เออมันจะมีการปนเปื้อน การปนเปื้อนแต่โบราณนะครับ ผมยกตัวอย่างคืออะไรปนเปื้อนคืออะไร คือว่านร้อยแปดเกสรร้อยแปดโบร้อยแปดน้ำผึ้งน้ำอ้อยเนี่ยโบราณเนี่ยมีว่านถึงร้อยแปดอย่าง แต่ปัจจุบันเนี่ยผมว่าอาจจะยี่สิบก็เก่งแล้ว
อืมจริง
ใช่ไหมฮะ แล้วก็ดินเจ็ดท่าดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าช้านะครับ หรืออะไรที่เป็นโบราณเนี่ยมันคือปนเปื้อนครับ มันเกิดการปนเปื้อน แล้วมันตรวจเจอว่ามันเป็นการปนเปื้อน แต่สมัยใหม่เนี่ยผมยกตัวอย่างง่ายๆ ยกตัวอย่างทองแดงเนี่ยถลุงมาใหม่เนี่ยนะครับ วันนี้นะทองแดงวันนี้นะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ทองแดงเนี่ย สมัยโบราณเนี่ยไม่ถึงเนี่ยมันได้สักเอ่อแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นทองแดงแล้ว แต่ปัจจุบันไม่ มันถลุงสักละเอียดมาก เพราะฉะนั้นมันบริสุทธิ์ นี่หรือถึงบริสุทธิ์ แล้วทำไมถึงปนเปื้อน ของโบราณเนี่ยมันปนเปื้อน เพราะฉะนั้นมันจะเทสได้ว่าเฮ้ยไอเนี่ยคือของโบราณนะ อะไรอย่างเงี้ย แต่กี้มันถึงบอกมา เราก็ต้องเอาข้อดีพวกนี้มาใช้นะครับ
อืม เป็นประโยชน์เห็นไหมครับ ผมบอกแล้วว่าวันนี้ไม่เสียเที่ยวไม่เสียเวลา แล้วก็คือ
เอ้ยพี่พี่ใหญ่เจอพี่
เราก้าวล้ำแล้ว
เจอพี่วิสูตรมาแล้วหลายครั้งแต่เพิ่งครั้งทำไมถึงมาครั้งนี้
ก็คือณตอนนี้นะครับอ่าผมก็
พี่พี่ใหญ่เจอพี่วิสูตรมาก่อนหน้านี้หลายครั้ง
ก็ก็ก็โอเคก็รู้รู้จักแต่ว่ายังไม่สนิทหรืออะไรเงี้ยก็คือเราก็อยากจะรู้ว่าไอ้เครื่องตัวเนี้ยก่อนหน้านี้เราเห็นแล้ว
อ่า
แล้วมีลูกค้าของเราเนี่ยเอาไปตรวจที่ชลบุรีนะครับ
อ่า อ่า
ก็รู้สึกว่าเป็นตัวเดียวกันแต่
อ่า เวอร์ชั่นน้อยกว่า
พอเวอร์ชันอะไรช่วงเนี้ยมันเปลี่ยนไงเฮ้ยอันนั้นเขาไม่สามารถตอบอะไรเราได้แล้ว
อ่า
คือยิงออกมาก็คือนั้น คำอธิบายไม่มี ถึงมีก็ไม่ได้อ่าครบองค์ประกอบ
อ่า
มันแบบครึ่งๆกลางๆ เรียนรู้ไม่จบแต่ดันมีเครื่องแค่นั้นเอง
อืม
แต่ต้องใช้ความชำนาญเยอะแล้วก็สามารถเราตั้งคำถามแล้วเขาตอบได้นั่นคือผู้เชี่ยวชาญที่เฉพาะเครื่อง
ครับ
ไม่ใช่ว่าเอาผมไปนั่งเนี่ยผมงงเลยนะก็แสดงว่าผมไม่เป็นเอาแบบงูปลาไปได้ แต่ของจริงมันไม่ใช่นะครับ มันคือความเชื่อมั่นและมั่นใจ จะเชื่อถือกันได้ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบมาเป็นเป็นหลักๆนะและอีกอย่างก็คือตรวจยังไงไม่มีการแบ็คหรืออะไรครับหัวอะไรไม่มีเครื่องอ่านยังไงก็อย่างนั้น นี่คือข้อดีแต่บางที่หนึ่งตรวจเพื่อเอาใจเพื่อเอาตังค์อาจารย์บอกว่าตรวจแค่ร้อยเดียวเนี่ย ผมว่าเรื่องเงินตัดทิ้งไปได้เลย นะคือว่าทุกคนเข้าถึงเครื่องนะอ่าแล้วราคาเนี่ยคุณมีโอกาส
คือ ผมดีใจนะครับที่
ผมก็เลยเชียร์เครื่องนี้เลยว่าเอ้ยเราน่าสนับสนุนนะเพราะเครื่องนี้มันตอบโจทย์ไง
ตะ ชาวบ้านทั่วไปแผงพระเล็กๆน้อยๆไปมาได้หมด
หมด คือถ้าเป็นตะกอนไม่ต้องมาย้อนกันไปสักสามเดือน
อ่า
เป็นไปไม่ได้ที่ราคานี้จะเกิด จะเพาะเข้าตรวจเครื่องสแกนโอไปเรียนเซนเนี่ยที่ทะเลาะกันจะเป็นจะตายเนี่ยห้าร้อยพันหนึ่งนะ
เริ่มต้น
ที่ทะเลาะสองราคานะเขาทะเลาะกันนะ
อ่า อ่า
ปรากฏว่าไงโอ้ตายบอกเครื่องจีนหมดท่าเลย อ่าก๊อปมาก็เปล่ารุ่มหรือไปซื้อแถวๆอะไรอะไรค่อนๆนั่นแหละอ่าไม่รู้นะ ผมก็พูดในในไปคิดเอาเองนะปัจจุบันนะถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้แบบตรวจที่เครื่องที่มันทันสมัยเข้าไว้นะครับแล้วก็ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านด้วยนะครับไม่ใช่บอกว่าไปเห็นเขาไปก็ไปตามเขาโดยที่คุณไม่ได้เก็บข้อมูลในตัวตนของเขาแล้วเครื่องตัวนี้ผมแนะนำอย่างนี้เครื่องทุกเครื่องมีหมดวิธีการคล้ายกันแต่แม่นยำหรือเปล่าล่ะถ้าคิดว่าแม่นยำก็ตรวจต่อไปแต่ถ้าคิดว่าเราต้องลองทุกเครื่องผมต้องลองทุกเครื่องนะและเครื่องนี้ก็เป็นเครื่องที่ว่าผมว่านะโกอินเตอร์แล้วนะเพราะฉะนั้นเราพลาดไม่ได้เพราะฉะนั้นอะไรที่เรา ทำแล้วเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังศึกษาสะสมผมแนะนำว่าแบบนี้ดีกว่าผมมั่นใจพระผมผมมั่นใจเครื่องมันก็ต้องต่างฝ่ายต่างมั่นใจก็ลองมาตรวจกันแล้วค่าที่เราได้เราก็เป็นไปตามที่เราคิดเป๊ะๆเลยเพราะก่อนหน้านี้เราไปทุกเครื่องแล้วไงอ่า ดีนะข้อดีข้อดีครับ
นี่นะครับไอไม่พบสารแปลกปลอม
นะ
อ่ะ
สบายใจได้ทีเนี้ยผมก็บอกว่าทำไมผมวันนี้ผมถึงกล้าทุ่มงบว่าผมจะตรวจสองร้อยองค์ เพราะผมเอาใจ เอฟ ซี ว่าซื้อพระผมไม่ใช่ว่าพระแท้อย่างเดียวคุณได้ใบด้วย
พระแท้พิสูจน์ได้
อ่ะ
แท้ระดับธาตุ
แล้วมีการเผยแพร่ออกอากาศไปนะครับชัดเจนอะไรที่ชัดเจนผมเชื่อว่าทุกคน
เบิกได้
ยอมจ่าย อ่า เห็นไหมเพราะว่าผมบอกแล้วว่า มีทั้งพระมีทั้งใบมีทั้งผู้เชี่ยวชาญอยู่ตรงนี้นะครับเราตรวจตรงนี้อนาคตเราก็จะพัฒนาไปเรื่อยคือการตรวจเพิ่มไปเรื่อย
ครับ
อย่างน้อยคุณซื้อพระเปลือยๆเปล่าๆเนี่ยองค์ละห้าพันหมื่นหนึ่งเนี่ยคุณไม่เห็นอะไรเลย แต่ เราตรวจให้พร้อมเลย
ตรวจก่อนเลย
อ่าก่อนที่เราจะขายให้ด้วย
ตรวจก่อนค่อยซื้อ
เดี๋ยวก่อน
ตรวจก่อนค่อยซื้อ
ผมก็อยากแนะนำให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
ตรวจก่อน
มาตรวจก่อนแล้วค่อยๆซื้อ
ตรวจก่อน อืม
หรือตรวจก่อนแล้วค่อยเอาไปขาย
ใช่มันจะได้สบายใจไง
ได้ไม่ต้องถกเถียงทะเลาะกัน
อ่า โอ้เนี่ย
แล้วไม่คืนตังค์หักเปอร์เซ็นต์
สบายใจเลยเช่าแบบเนี้ยนะหนึ่งไม่ได้เสียอะไรเลยอย่างสมมติว่าผมตรวจให้เนี่ย คุณก็เช่าอย่างสบายใจอย่างคุณจะเช่าผมคุณไม่มั่นใจคุณก็เอาไปตรวจก่อนได้
เออ
อ่าถ้าค่าที่มาตรฐานของคุณคิดว่ามันแท้ว่าคุณค่อยมาจ่ายตังค์มันก็ได้ไม่เสียหายไม่เจ็บแต่ปัจจุบันนะ
เออ
มันจ่ายเงิน
เจ็บกันเป็นทิวแถว
จ่ายกันเงินแบบหมดหมดบ้านหมดที่หมดรถกันน่ะคำตอบคือพอมันคว่ำคำว่าสี่สิบล้านเกเนี่ยหงายท้องเลยนะ นั่นแสดงว่าคุณได้ถือดินที่ไม่มีประโยชน์เลย
ไปตรวจ
เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยสบายใจที่สุดคือการตรวจสอบ อ่าเพราะวิทยาศาสตร์ตอบได้หมด
ขอบคุณนะครับพี่ใหญ่วันนี้นะพี่วิสุทธ์ให้ข้อคิดกับคนมาตรวจสอบธาตุนิดหนึ่งครับ
ครับคือ คืออย่างนี้นะครับ ขั้นแรกเลยเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วที่ผมเริ่มงานเนี่ยนะครับ ผมก็คิดว่าเราจะมีวิธีการอย่างไรเพื่อจะพิสูจน์ ให้ใกล้เคียงความเป็นจริงที่สุด ก็ไปกับคุณสิทธิพงศ์นะครับ
อ่าเจ้าของบริษัท
มีบริษัท อยู่ที่
สวนหลวง
สวนหลวงนะครับ เสร็จแล้วก็ไปไปดูกันไปดูของเยอรมันไปดูของฟิชเชอร์ ของฟิชเชอร์เยอรมันจะแพงเครื่องหนึ่งสองสามล้านนะครับแต่ว่าเวลาที่มันเช็คอ่ะมันจะขูดเอาเนื้อพระไปขูดเอาเนื้อเหรียญไปประมาณเส้นผมอ่ะซึ่งอย่างนี้ไม่ได้เสียหาย เราก็เลย นอกจากนั้นแล้วเราก็เลยผ่านไปแล้วเราได้ได้ไปทดสอบแล้วยุ่งยากมากการทดสอบ คือ พวกคุณยังไม่รู้การทดสอบเนี่ยมันจะเครื่องของเขาเนี่ยด้วยความนั่นน่ะมันจะมียิงสองตัวตัวลูกตัวแม่อะไรเงี้ยตัวทดสอบกับตัวทดลองอะไรที่มันยุ่งยากมากเพราะฉะนั้นเราก็มาดูของจีนของจีนก็ปรากฏว่าที่ปรึกษาที่อยู่ที่เมืองจีนบอกว่าอย่ามาใช้ อย่ามาใช้เพราะพวกที่เป็นเครื่องวัดประเภทหนึ่งคือคุณจะต้องวัดแม่นยำนะครับเหมือนตาชั่งนะครับหนึ่งกิโลต้องได้หนึ่งกิโล
ใจสถุนพ่อแม่ไม่สั่งสอน
ตาชั่งต้องแม่นยำถ้าไม่แม่นยำเนี่ยทะเลาะกันทั้งลูกคงลูกค้าทะเลาะกันหมด
เป็นลูกกะหรี่มีพ่อเป็นแมงดา
เพราะฉะนั้น เราก็มาถึงปืน Evidence Olympus Vanta เรามาดูแล้วเป็นเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์ยิงแล้วไม่ได้ทำลายพระเลย มันปล่อยคลื่นออกไปแล้วมันกระทบ พูดง่ายๆคือพอกระทบเสร็จมันจะมี detect รับเป็นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลมสี่เหลี่ยมคือเอ่อเอ่อแคลเซียมเอ่อฟอสฟอรัสอะไรอย่างเงี้ยมันก็มัน detect มันจะอ่านง่ายๆอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราดูแล้วเราเข้าท่า แล้วเราก็ประชุมคุยกับเขานะครับ ก็เราบอกว่าที่ต้องการเราคือเราต้องการพระสมเด็จ คือเครื่องยิงโลหะนี่มันง่ายมากอย่างทองคำอย่างง่ายมากถูกสุด
มันมีมันมีใช้มานานแล้ว
ครับมีใช้มานานแล้วแล้วถูกสุดครับเครื่องพวกนั้นตรวจแล้วถูกสุดเพราะว่ามันมีธาตุเดียวคือ เอ ยู ธาตุเดียวหรือโลหะผสมเนี่ยมีประมาณสักสิบกว่าธาตุเท่านั้นเอง
ครับ
มันง่ายแต่ในพระเนื้อดินเนื้อชิเนื้อดินเนี่ยเนื้อผงเนี่ยมันเยอะครับมันเป็นร้อยร้อยอย่างไม่ว่าแคลเซียมฟอสฟอรัสเอ่อแมกนีเซียมมังกานีสยูเรเนียมทอเรียมเอ่อสตรอนเซียมอิเทียมโอ้โหเยอะไปหมดซึ่งหมายความถึงว่าเครื่องเนี่ยผู้ที่ทำเนี่ยจะต้องมีเทคโนโลยีรู้ว่ามีข้อมูลเขาเรียก อาร์ แอนด์ ดี ครับในการทำพวกนี้ต้องมี อาร์ แอนด์ ดี ซึ่งสะสมมาเป็นเวลา ห้าหกสิบ ปี เจ็ดสิบ แปดสิบ ปีเพราะพวกนี้เป็นเครื่องอุตสาหกรรมเมื่อตรวจแล้วเนี่ยอย่างกรณีที่ถ้ามันเป็นยูเรเนียมอย่างเงี้ยคือมันเป็นธาตุรังสีอ่ะเครื่องเนี่ยมันจะต้องมีข้อมูลใน library ของมันคือในข้อมูลของมันมันต้องมี library ว่าไอ้ตัวนี้นะคือยูเรเนียมอันนี้คือทอเรียมนะก็เป็นธาตุรังสีไอ้นี่เป็นอิเทียมคือธาตุรังสีนะเพราะฉะนั้นมันต้องมีข้อมูลพวกนี้อยู่ซึ่งประเทศไทยเนี่ยเรายังไม่มีการวิจัยหรือการพัฒนาในระดับขนาดนี้เราไม่มีมีแต่ของฝรั่งคุณจะไปตรวจธาตุรังสีคุณก็ตรวจไม่ได้แต่เครื่องนี้มันตรวจได้เพราะว่ามันเป็น อาร์ แอนด์ ดี ของฝรั่งของสหรัฐอเมริกาเราถึงสั่งซื้อจากสหรัฐอเมริกาโดยเงื่อนไขเป็นธรณีวิทยาเคมีเอ่อเรียกว่าเอ่อ geometry and mining ฝรั่งเนี่ยถอดปืนเนี่ยไปตรวจเหมืองแร่ได้เลยนี่คืออันนี้ตรวจดินตรวจหินได้เลยเพราะฉะนั้นอันนี้จะชัดเจนแล้วเครื่องนี้เป็นเครื่องอุตสาหกรรมใช้ในอุตสาหกรรมทั่วโลกไม่ว่ารถยนต์ไม่ว่าเครื่องบินไม่ว่าดาวเทียมใช้ระบบนี้หมดเพราะเราจะสังเกตดูว่าไอ้ยาน Pathfinder บินไปถึงดาวอังคารอ่ะแล้วจู่ๆมันส่งข้อมูลมาว่าเฮ้ยดาวอังคารมีฟอสฟอรัสมีสังกะสีมีแคลเซียมมันรู้ได้ยังไงอ่ะในหลักการนี้เลย
นี่นะครับ ที่เขาเรียกว่าพวกเราออกนอกโลก
อืม
ออกนอกโลกต้องมียานอวกาศต้องมีเครื่องมือที่พร้อม
ครับ
ถึงไปได้นะครับ
ยานตัวยานยังอยู่ดาวอังคารนะแต่ข้อมูลที่ส่งมารู้แล้วนะครับก็คือในหลักการนี้เลยครับ
นี่นะครับ
มันก็จะตรวจได้แม่นยำเพราะฉะนั้นเราเราเราต้องการให้ทุกท่านนะครับได้
เข้าถึง
หาเข้าถึงครับได้เข้าถึงแล้วปัจจุบันตอนนี้ก็ต่างคนเดือดร้อนแล้วเราต้องการลดภาระของท่าน ท่านมาตรวจก่อนแล้วค่อยซื้อพระนะครับ มาตรวจก่อน
ก็คือพระสมเด็จเนี่ย จริงๆแล้วไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ ถ้าแพงอย่างที่คิดคุณไปอีกระบบหนึ่งก็ได้เซมหรืออะไรที่ละเอียดลึก แต่จริงๆแล้ว ไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะครับ แบบนี้ก็โอเคแล้ว ที่มันวิเคราะห์ว่าอะไรนะพี่ใหญ่ว่าไม่มีแสงแปลกปลอมในยุคปัจจุบัน
อืม
ไอ้พวกที่ทำพระนะครับ ซื้อเครื่องนี้ไปด้วยนะครับ แล้วไปตรวจพระของตัวเองนะครับ
อืม
ว่ามีสารแปลกปลอมในปัจจุบันหรือเปล่า
ปัจจุบันเนี่ยต้องยอมรับว่าเขาใช้เคมี
เออ
ทำพระกันนะปัจจุบัน
อันนี้เจอตรวจยังไงเจอแน่
นะครับ เจอเพราะว่าณตอนนี้รู้เลย
เฮ้ยพี่ใหญ่ พี่ใหญ่วันหลังพี่ใหญ่ถ้าไปไปไปตรวจกับพี่วิสุทธ์นะ หรือเชิญพี่วิสุทธ์ไปที เราเอาจะดูว่ามันจะปวดเจอสารเคมีในปัจจุบันไหมเอามาดู
อืม
นี่นะครับ ก็ สายวิทยาศาสตร์นะครับ ทางช่องเนี่ย เฮ้ยผมก็เป็นผู้นำเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
ผู้นำนำเสนอเกี่ยวกับสายวิทยาศาสตร์ล้วนๆ
ใช่ครับ เพราะว่าพี่ไตรเทพเนี่ยได้ ติดตามกล้องปืน Olympus Vanta มาเมื่อ ห้า ปีที่แล้วแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นพี่ไตรเทพจะรู้อย่างดีเลยว่าใช้อย่างไรอะไรอย่างไร แล้วก็พี่ไตรเทพก็ได้ไปดูหลายจุดเลยครับ ว่าใครใช้อะไรยังไง เพราะความแตกต่างหรืออะไรเนี่ยก็จะเห็น คือ เราดีใจที่ทุกท่านเดินมาทางวิทยาศาสตร์แล้วไม่ว่าจะวิทยาศาสตร์มากหรือวิทยาศาสตร์น้อยก็เป็นวิทยาศาสตร์ ก็ค่อยๆเดินไป ผมมี ของดีที่เชื่อถือได้ ผมก็มาเสนอว่าอันนี้น่าสนใจ ท่านสนใจก็มาดู ถ้าท่านไม่สนใจก็ผ่านไปไม่เป็นไรจะใช้วิธีไหนก็ได้ เหมือนกัน ให้ขอให้เป็นวิทยาศาสตร์ที่แท้จริง เราใช้ปืนตรวจสอบเป็นวิทยาศาสตร์ที่แท้จริง และใช้ เอ ไอ ในการตรวจสอบที่เป็นวิทยาศาสตร์แท้จริงทุกขั้นตอนนะครับ ก็ เอ่อเชิญทุกท่านนะครับที่สนใจนะครับมาร่วมงานได้
ครับในงานประกวดพระวันที่เท่าไหร่พี่ใหญ่
ของผมเนี่ยยี่สิบแปดกันยานะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
จะตัดหน้าใคร
ผมนี่ผมจองไปแล้วนะเพราะบางคนบอกผมจัดงานประกวดตัดหน้า ผมก็บอกว่าตารางเนี้ยนะครับคุณต้องไปติดต่อที่ไปรษณีย์นะครับ
อ่ะ
ใครลงวันไหนก็คือคุณจะได้วันนั้น
คุณก็ดูใครจองมาก่อน
อ่า
หรือใครอยู่ข้างหลัง
ใช่
คุณถ้าคุณไม่อยากเจอใหญ่ชินบัญชร คุณก็ไปที่
อย่างเดือนเนี้ยที่ผ่านมาเนี่ยนะครับที่ผ่านมาล่าสุดเลยนะ
เดือนนี้เดือนนี้มีอย่างเนี่ย
อ่าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยชัดเจนเลยอ่ามีสายชลบุรีจองหนึ่งวันก็คือวันที่แปด
อ่า
แล้วก็อีกวันหนึ่งก็คือยี่สิบเก้า
ว่า อ่า
ปรากฏว่าไอ้สองวันเนี่ยโดนถูกจองไปแล้วต้นเดือนไม่มีใครเอากลางเดือนไม่มีใครเอาผมก็บอกว่างั้นเอาผมเอาต้นเดือนแล้วกัน
อ่า
นะแต่ผมก็โดนเยอะว่าผมไปจัดตัดหน้าอ้าวเป็นเรื่องเลยทีนี้
อ่า
คุณอยู่คนละอาทิตย์ ทำไมไม่ไปจัดเดือนถัดไปขอโทษครับผมมาทำเดือนของผมตารางของผมไว้
เป็นเว
วันวันของผมถูกถูกเอาไปแต่ผมพลาดตรงที่ว่าผมไม่ได้จอง เพราะว่าเราคุยกันก่อนว่าว่างไหม
อ๋อ เขาจะจ่ายเงินคนที่จองอ่ะเขาจะให้
จองใครจองก็คือคุณจะได้วันนั้น
ใครจ่ายเงินจองเขาจะให้วันนั้น
ใช่
ถ้าถ้าใหญ่บอกเปล่าๆเขาบอกไม่ได้
เขาไม่เขาไม่จองให้ เพราะว่าเขาไม่ได้อะไรเนี่ย คุณไม่ได้จ่ายตังค์เอาไว้ อย่างน้อยห้องไม่หายถ้าคุณจ่ายตังค์ จะห้าพันหมื่นหนึ่งคุณก็ต้องจ่ายไว้ มัดจำห้องไว้
พี่ไม่ได้จ่ายไว้พูดไว้อย่างเดียว
ผมไม่ได้จ่ายไว้เรียบร้อยครับ ก็ไม่ ไม่ได้ว่ากันก็
ไม่ได้
ก็เป็นไปตามอ่า
ก็ก็ต้องเรื่องวันต้องเรื่องวัน
ก็คือ แล้วรอบนี้ผมกำหนดวันก่อน ก็คือ ยี่สิบแปด นะครับก็ใครจะอยู่บนไม่เกี่ยวกับผมใครจะอยู่ล่างก็ไม่เกี่ยวกับผม
พี่วิสุทธ์อย่าลืมไปนะครับ พี่วิสุทธ์ พี่วิสุทธ์อย่าลืมตามไปนะครับที่เดิมห้องสแตมทองบริษัทไปรษณีย์ไทย
เนี่ยก็จะได้เปรียบแล้ว
ครับ สำหรับงานคุณใหญ่ก็เหมือนกันนะครับ คือว่าเราโปรโมทนะครับ ก็คือว่า เอ่อหนึ่งบวกสาม ก็คือใช้ ปืนตรวจและได้แชท เอ ไอ สามตัวนะครับ โปรแกรมหนึ่งบวกสามในราคาองค์ละร้อยบาทเท่านั้นนะครับ
ถือว่าถูกมาก
ขอบคุณ
เฉพาะเฉพาะพวกที่มาในงานนะครับ
อ่าเพราะฉะนั้น
ครับ
อ่า จะไม่ค่อยได้สิทธิ์นะ มีโอกาสไปที่งานเลย งานประกวดมันจะมีเครื่อง อ่า ที่ทันสมัยแล้ว
ไปแต่หัววันหน่อยนะครับถ้าใครมีพระมา
อ่า ในกรณีที่มีเยอะๆเนี่ยนะ ถ้านัดหมายได้ดีนะครับ อย่างผมเนี่ย
เออ
วันนั้นผมก็ยังเปิดโอกาสแล้วคุยกับอาจารย์ อาจารย์บอกว่าของผมมันเยอะ เดี๋ยวมาที่บ้านเลยดีกว่า เราก็เปิดโอกาสให้คนที่เขามาได้เช็คไปก่อน
เออ
อ่า ก็เลยเกิดขึ้นวันนี้ แล้วก็มีการทำการไลฟ์ทำเก็บข้อมูลไว้เพื่อที่จะเผยแพร่ เพื่อ
เฮ้ย
จะได้สบายใจไง เฮ้ยตรวจก่อนซื้อ
พี่พี่ เฮ้ยพี่พี่ใหญ่ผมถามตรงๆถามเซียนกับถามโปรแกรมอันไหนพี่สบายใจ
เซียนไม่มีคำตอบ คำตอบถามอย่างตอบอย่างบาลี
เออ
อ่ะ ก็ไปอ้างว่าคุณเชื่อพ่อคุณมา คุณปู่คุณตา โทษใช่ไหม แต่ระบบนี้ครับ มันเหมือนตั้งคำถามแล้วเขาตอบมา มันเป็นการโต้ตอบไง
เออ
แล้วมันจะตอบโจทย์เราได้ดีกว่า เราสงสัยเราก็ถาม
เฮ้ยถ้าพี่สงสัยเซียนถามแบบนี้โดนด่า
โอ้ย บางทีบางทีไม่มองหน้าด้วยนะ มองหัวยันตีนเลย เฮ้ย กลับไปเถอะ เก๊แน่นอน ยังไม่ได้ดูพระเลย
เออ
แต่อันเนี้ย โห ตรวจละเอียดยิบแล้วบอกเก๊
เออ
โห นี่ยิบขนาดนี้เลยนะ
เออ
นี่มันตรวจธาตุเลยนะ ถามว่าแล้วคุณรู้ว่าในดิน ในดินมี มี มีธาตุอะไร ก็ตอบกันไม่ได้ ก็เอาจะเคยจำอะไรมาก็พูดได้แค่นั้น แต่อันนี้ตอบละเอียด สมมติเจอห้าสิบธาตุก็มาห้าสิบเลย แต่ถามว่าคนเรามันจะตอบครบห้าสิบหรือเปล่าล่ะ
เออ
อย่างมากก็ อย่างมากก็ดินประสิวละ แค่นั้นแหละ ใช่ไหม
<laughs> นี่นะครับ
นี่คือความแตกต่าง
ขอบคุณพี่วิสุทธ์นะครับขอบคุณใหญ่นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะทำกันเยอะหน่อยนะครับแต่เราจะทยอยออกนะครับพี่ใหญ่ไม่ได้ไลฟ์สดใช่ไหม
นะก็ อ่า ผมจะไลฟ์สดสรุปตอนเย็นตอนหนึ่งทุ่มทุกวันก็ติดตามผมใน Facebook ผมใหญ่ชินบัญชรได้เลยนะครับ
ครับขอบคุณพี่วิสุทธ์ครับขอบคุณใหญ่ครับ
ครับผม
ครับ
เออแบบผมว่าแบบนี้โอเคว่ะ
ผมเอาแผ่เดียวแล้วเนี่ย ตรวจก่อนซื้อ